ค่ะวันนี้เราจะเตรียมตัวมาหาเห็ดกันนะคะอ้าวสวัสดีค่ะผู้ช่วยท่านสุกรไปหาเห็ดด้วยกันไหมคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคครับ
วันนี้เราจะไปดูเห็ดว่าที่นี่มันมีเห็ดจริงหรือเปล่าตามตำนานเขาบอกว่าที่นี่มีเห็ดเยอะแยะมากมาย แต่เราต้องไปถามคนคนหนึ่งนะคะคนคนนี้เขาเก่งมากเลยค่ะ
นะครับ
ค่ะเขาเป็นผู้หญิงร่างเพรียวสวยงามมาก ที่หาเห็ดได้เก่งมากแล้วตามอ้าวน้องดาว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ผู้ช่วยสวัสดีพี่แน
สวัสดี
ครับ
นกำลังตามหาน้าแอลอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
โอ้โห มาเจอกันพอดีค่ะยายแอลอยู่บอ
อยู่ค่ะ
มาแล้วนะคะยายแอล
อ๋อคนนี้เหรอคะโอ้โห
ค่ะ โอ้โห
สวัสดีค่ะ ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คนนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะยายแอลนะคะ เจ้าแม่เห็ดแห่งภูเขาสวนกวางของเราค่ะพี่แนน
โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดาเลยใช่ไหมอุปกรณ์ของเราของเขา
ใช่ค่ะ
อันนี้ใช้ได้ไหมคะเนี่ย ที่ถือมาด้วยใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช้ได้ค่ะ แล้วก็มีมีดด้วยมีมีด
โอ้มีมีดด้วยแล้วก็
มีดมีดเอาไปทำอะไรมีด
ค่ะแล้ว มีดเพื่อปาดเห็ดนะคะ
อ๋อ
เพื่อว่าไม่ให้ดินมัน
อาซิวาววาวทางอีสานได้บ่
ได้ค่ะ
เออเขาจะ
มีดมีดเอาไปปาดอันอันตีนเห็ดว่าให้อันดินมันไปถือเห็ดให้มันเปื้อนไหมค่ะให้มันสะอาดน่ากิน
อืมอืมอืม โอเค
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราตามไปดูกันไหมวิธีการ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวให้น้าแอล
ค่ะ
โอเค
ไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
ครับ
ไปเราเข้าไปในป่ากันใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาเขาป้าเห็ดเด้อค่ะ ไปเบิ่งว่าวิถีชีวิตมันจะเป็นแบบใดมันมีเห็ดบ่อะ
ตรงไหนเนี่ยมันถึงจะเจอเห็ดตรงไหนเห็ดถึงจะขึ้นนะคะ
อ่าต้องมีพื้นฐานในการหาก่อนว่าเฮาเจอหมองใดเฮาก็ต้องจำหมองหันไว้
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าจดจำไว้ว่าเห็ดมันมันเกิดอยู่ตรงนี้แล้วเฮาก็ต้องนำนำตาม
อืม จ้า
ปีหน้าเฮาก็มาหาใหม่ตรงนี้คือเก่า
อ๋อ
เห็ดเผิงเด้อ
บ้านเราก็เรียกว่าเห็ดมัสอ่า mushroom bee mushroom
อย่างก็
เห็ดเพิงเห็ดเพิงแปลว่าเห็ดผึ้ง
อ่า
บ้านดิฉันนะคะเรียกว่า bee mushroom
บีมัสลู
บีมัสลูม
yes
บีแปลว่าผึ้ง
ทำอะไรยายแอ๋วน่ะคุยไปอะไรน่ะ
ต้องคุยดูค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันมีเคยมีเห็ดอยู่
อ๋อ
ค่ะ ไม่ม
อ่า
ี
บ่มีจ้อย
วันนี้เราเข้ามาสายไปหรือเปล่าจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้สายหน่อยนะคะ
ปกติเราหาเห็ดกันกี่โมงจ๊ะมันถึงจะมีอะคะ
ตีห้าค่ะ
โอ้ตีห้าสี่ห้า
ตีห้ายังอยู่ในนิทราอยู่เลย
ตีห้านี่กำลัง
อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าเห็ดแดงหรือเห็ดน้ำหมาก
กินได้บ่
กินได้ค่ะ
แซ่บหลายเด้
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อันนี้เห็ด
เห็ดแดงหรือเห็ดน้ำหมากจ้ะ
อ๋อ เอามาทำอะไรทานคะเนี่ย
เอามาแกงค่ะ
อ๋อ แกง
เอาพออีกแล้ว เนี่ยมาเบิ่งแล้ว
โอ้ตรงนี้อีกดอก
สมุนไพรด้วยค่ะ
โอ้ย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 
รังมด
อันนี้เป็นเห็ดครับ เห็ดเพก
นี่เขาเจ้าเอิ้นเห็ดเผิงนกยุงนะคะ
อะไรนะคะ
เห็ดเผิงนกยุงค่ะ
เห็ดเพิง เพิงเอาก็บีอีกแล้วนี่ นกยูงก็ peacock โอ้ นี่มีสองชื่อสัตว์เลย ชื่อทั้งผึ้งทั้ง
เดี๋ยว
อ่านกยูง mushroom bee mus bee peacock mushroom โอ้โห ชื่อเพราะมาก นี่แต่งเองนะคะ อย่าไปเชื่อนะคะ
แสดงว่าป่าภูเขาสวนกวางของเรานี่มีความอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะพี่แดง
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
นี่ขนาดนี้เราออกมาสายๆนะคะ ยังได้เยอะขนาดนี้เลย
อ่าอ่ามามาเจออีกแล้วค่ะ เจออีกแล้ว
โห
ว้า ว วันนี้ได้กินแกงเห็ดนะเนี่ย
แน่นอนค่ะ คุณผู้ชมรอติดตามนะคะ
ค่ะ
ว่าเห็ดของเราที่ได้มาเนี่ยจะไปทำอะไร
อันนี้คือ
โอ้สวยมากเลย
อันนี้คือเห็ดตะไคร้นะจ้าบ้านเฮาชอบมากที่สุด
โอ้ยไม่ต้องตัดได้ไหม สวยอ่ะ
เอาก็สันเห็นว่าขาดล่ะค่ะ ว่าตัดแต่ขาด โอ้เสียดายขาเห็ด
อ๋อ เอาเก็บมาอ่ะ โอ้อันนี้มันก็ต้องมาขึ้นอีกใช่ไหมคะ
อ้าวเจออีกแล้วเจออีกแล้ว
โอ้ยอย่าเพิ่งตัดอย่าเพิ่งตัด อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดอะไรเนี่ยสวยงามจังเลย
อันเห็ดปวกจ้าเห็ดปวกหรือว่าภาษาไทยเขาเจ้าเอิ้นเห็ดโคนค่ะ
เห็ดปวกโอ้ทำไมเขาถึงเรียกเห็ดปวก
อ๋อเห็ดโคน
อ๋อ ทำไมมันถึงต้องขึ้นตรงนี้ มันอยู่ใกล้ปวกเหรอคะ
ใช่ค่ะ มันจะขึ้นตามโคนปวกน้ำโคนปวกไหมค่ะ
อ๋อ อือฮึ โอ้แต่ดีแซ่บหลายเด้
อ๋อเจออีกแล้วค่ะ
อะไรอ่ะโอ้โหสวยมากเลย
เห็ดละโงก เห็ดละโงก นี่ละอันที่บ้านเพิ่นมากที่สุดเลยนี่เห็ดจังสี่ล่ะค่ะ
โหเห็นได้ยินข่าวว่าเห็ดละโง่เนี่ยเขาจะขึ้นมาเป็นกลุ่มไม่ใช่เหรอคะ
ค่ะ มันสิเป็นหมู่กันค่ะ เดี๋ยวลองหาเคลียร์หาเบิ่งก่อนว่ามันมีบ่ อ่า นี่ค่ะเจอแล้วค่ะ
อ้าวโอ้โห โอ้ยายแอ๋ว วันนี้เฮาสิกินเห็ดทุกวันเลยนะเนี่ย น่าจะอร่อยนะน้องดาว
ใช่
หวานหวานอร่อยอร่อยค่ะ
โอ้ นี่นะน้องแอ๋ว เราได้เห็ดเยอะเลย มีตั้งหลายชนิด พอหรือยังคะในสำหรับวันนี้มื้อนี้
อ่าพอแล้วค่ะมื้อนี้เดี๋ยวถ้าไปเฮ็ดกับข้าวกินนะคะ
จ้า โอ้วันนี้เราก็ได้เห็ดมาพอสมควรแล้วยายแอ๋ว เดี๋ยว คราวต่อไป
ค่ะ
เรามาทำเรามาดูวิธีการล้างเห็ดนะ
อืมแล้วก็
แล้วก็มีวิธีการ
แกง
แกงเห็ดกำจัดเห็ดอย่างนี้ได้ยัง่ไง
ใช
ให้เป็นอาหารมื้อที่อร่อยที่สุดของชาวอีสานนะคะ เดี๋ยวเราติดตามคราวหน้าต่อไปนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องแอลมากๆเลยที่พาเราเที่ยวทัวร์ป่าในสวนสัตว์ขอนแก่นนะคะ หรือว่าเขาสวนกวางที่นี่
ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกหรือทีเดียวนะคะ ที่ได้มีโอกาสนะคะ มาเที่ยวในป่าแล้วก็มารู้วิถีชาวบ้านว่ามันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ กับการหาเห็ดแต่ธรรมชาติสร้างมาให้อุดมสมบูรณ์จริงๆนะคะ ต้องขอขอบคุณน้องแอลมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดี
แล้วก็คราวหน้าเราต้องมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับ
อือฮึ แน่นอนค่ะกับช่วงหน้านะคะน้องน้อยพาทัวร์ค่ะ
โอเค